ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะมีโชคหล่นทับค่ะ ก่อนฟังเอานะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 13 ถึง 19 มีนาคม 2566 นี้ดูเหมือนคุณจะมีโชคหล่นทับ ดูเหมือนกับว่าคุณจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภมีโชคดีๆและมีโอกาสจะได้โชคหล่นทับด้วยอาจจะเป็นยังไงขอสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อาจจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนขอดูพลังงานหน่อยค่ะโชคดีๆอะไรจะหล่นทับคุณขอดูพลังงานหน่อยนะโอ้โห ต้องบอกเลยคาดหวังอะไรไว้เอ่ยนะตั้งใจหรือมุ่งมั่นอยากได้อะไรอยู่หรอนะ ดูเหมือนว่ามันจะสำเร็จสำฤทธิ์ผล ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปตามที่คุณคิด ดูเหมือนกับว่าสิ่งใดที่คุณมุ่งหวังคุณจะทำมันได้สำเร็จดูเหมือนกับว่าอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้หรือต้องการมันจะได้ดังใจ นะนี่คือโชคที่จะหล่นทับคุณแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจเป็นเซอร์ไพรส์นะเป็นเรื่องดีๆเป็นโชคหล่นทับที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้เลยนะอะไรอีกโอ้โห ต้องบอกเลยโดดเด่นมากในเรื่องของการเงินนะคะดูเหมือนว่าคุณจะมีโอกาสทางการเงินนะโชคที่หล่นทับมันจะเป็นเรื่องของการเงิน ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสมีเงินเก็บนะมีเงินก้อนได้เงินถุงได้เงินถังมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการเงินอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะโชคจะหล่นทับใส่คุณเรื่องอะไรโอ้โห ต้องบอกเลยไปไหว้พระสวดมนต์ที่ไหนมาไปขอพรที่ไหนมาขอพรอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมตัวเลยค่ะ มีโอกาสจะสมหวังดังใจปรารถนาโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองนะหรือว่าผลประโยชน์นะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ที่คุณขอพรไว้มีโอกาสว่าจะมีโชคหล่นทับ แต่หลักๆต้องบอกว่าจะมาจากการทำงานก่อนนะ โชคลาภแบบลาภลอยมีไหมมีนะโชคลาภแบบการทำงานก็ต้องบอกว่ามีมากด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลยยิ่งคุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะจะบอกเลยว่าโชคลาภแบบการเงินจะมาแบบรัวๆนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองจากความพยายามและที่สำคัญที่สุดโอกาสจากการเสี่ยงโชคก็จะมีมาเป็นของแถมให้คุณด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรแล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการที่คุณขอพรไว้ด้วยยินดีด้วยนะคะโชคลาภหล่นทับแล้วสัปดาห์นี้ร่ำรวยร่ำรวยอย่าลืมแชร์ไปเซฟไว้เพื่อรับคำทำนายไปนะ